วันนี้เรามาดูชุด Memory magicair ใน Alphard2020 กันบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นระบบถุงลมคันที่ 117 ของในกลุ่ม Alphard เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์ 2 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งใช้งานนะครับ แล้วก็เล่มผ่านแอปบนมือถือก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งเตี้ยนะครับกองครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้ก็เมมไว้เป็นระดับข้ามเนินนะครับ คู่หน้าแยกนะครับ ลงคู่หลังครับ ลงคู่หน้าครับ สามารถกดแยกระบบได้ทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ